ขณะที่สื่อต่างชาติก็ติดตามรายงานผลการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในไทยนะคะ และก็ได้วิเคราะห์ถึงแนวโน้มในการจัดตั้งรัฐบาลเมื่อดูจากผลที่เกิดขึ้นค่ะ ติดตามจากรายงานของคุณชลัญธรโยธาสมุทรค่ะ
บี บี ซี พาดหัวผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไทยต่อกลับฝ่ายรัฐบาลที่ทหารให้การสนับสนุน ซี เอ็น เอ็น ระบุ เสียงผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไทยต่อต้านชนชั้นทหารขณะที่ฝ่ายค้านขึ้นนำ อัลจาซีราระบุผลการเลือกตั้งไทยฝ่ายค้านคว้าชัยเหนือพรรคทหาร ด้าน The Washington Post พาดหัวฝ่ายค้านไทยขึ้นนำกับความเป็นไปได้ในการยุติการปกครองโดยทหาร ชัยชนะของพรรคการเมืองฝ่ายที่ถูกเรียกว่าประชาธิปไตยเหนือรัฐบาลฝ่ายทหารเป็น key message หลักจากมุมมองของสื่อตะวันตกต่อผลการเลือกตั้งของไทย ขณะที่สื่อของประเทศที่ถูกมองว่ามีการปกครองแบบไม่เป็นประชาธิปไตยเลือกนำเสนอผลการเลือกตั้งด้วยท่าทีที่ต่างออกไป Global Times สื่อของรัฐบาลจีนรายงานการเลือกตั้งไทยเพียงสองคำว่า crucial vote การลงคะแนนที่สำคัญพร้อมภาพนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปลงคะแนน สื่อจีนอย่าง ซี ซี ที วี และ ซี จี ที เอ็น รายงานผลการเลือกตั้งระบุเพียงว่าหัวหน้าพรรคก้าวไกลประกาศชัยชนะ ด้านผู้สื่อข่าวของ ซี จี ที เอ็น ที่ติดตามการเมืองไทยมานานให้สัมภาษณ์กับ ThaiPBS หวังว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะนำมาซึ่งการแก้ปัญหาความขัดแย้งในประเทศ
I'm, I am hopeful for this election, even though we have become, you know, even though we've been in a cycle of political turmoil from coups to elections to street protests. So, you know, it, all you can do is be hopeful that uh, democracy will work out for the Thai people and that stability and democracy can go hand in hand.
ขณะที่การเลือกตั้งไทยไม่ได้ถูกนำเสนอในสื่อของรัสเซีย นอกจากท่าทีการรายงานชัยชนะของพรรคฝ่ายค้าน สื่อต่างชาติยังให้ความสนใจต่อแนวโน้มการจับขั้วตั้งรัฐบาล สำนักข่าว เอ พี มองไปถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้ง ซึ่งต้องรอจนกว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งจะประกาศผลอย่างเป็นทางการ รวมไปถึงการเลือกนายกรัฐมนตรีที่ต้องได้เสียงมากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง เพื่อชิงเสียงข้างมากในการลงคะแนนของสสและสว เจ็ดร้อยห้าสิบ เสียง เอ พี อ้างคำสัมภาษณ์ของนักวิเคราะห์ว่าอะไรๆก็เกิดขึ้นได้ ขณะเดียวกันรายงานท่าทีของกลุ่มพรรคฝ่ายค้าน และคำประกาศของพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล ว่าพร้อมขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของไทย สำนักข่าวรอยเตอร์ส รายงานการจับมือตั้งรัฐบาลระหว่างพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย Channel News Asia สื่อของสิงคโปร์ มองการจับคู่พรรคร่วมรัฐบาล ระหว่างพรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทย พรรคประชาชาติ พรรคไทยสร้างไทย และพรรคเสรีรวมไทย The Straits Times สื่อของสิงคโปร์ ก็จับตากรณีการถือหุ้น ไอ ที วี ของพิธา ว่าอาจจะนำไปสู่การตัดสิทธิ์ทางการเมือง ขณะที่สื่อสายเศรษฐกิจอย่าง Bloomberg และ ซี เอ็น บี ซี มองกระแสเงินบาทและการปรับตัวของตลาดหุ้นหลังผลการเลือกตั้ง นักวิเคราะห์ระบุว่ายังคงต้องจับตาถึงความไม่แน่นอนในระยะยาว ด้านเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยโรเบิร์ต เอฟ โกเดก ออกแถลงการณ์ระบุว่าเมื่อวานนี้ประชาชนหลายสิบล้านมีส่วนในการเลือกตั้ง สหรัฐในฐานะเพื่อนและพันธมิตรที่ยาวนานของไทย ตั้งตารอที่จะทราบผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ แองเจล่า แมคโดนัลล์ เอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยที่ไปสังเกตการการเลือกตั้ง โพสต์ทวิตเตอร์วันนี้ ว่าเป็นการออกมาเลือกตั้งอย่างล้นหลาม ยินดีที่ได้เห็นการหาเสียงที่มีสีสัน และการมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคม และหน่วยงานสังเกตการการเลือกตั้ง ซาร่าเทเลอร์ เอกอัครราชทูตแคนาดาประจำประเทศไทย ได้เดินทางไปสังเกตการการเลือกตั้งที่หาดใหญ่ สถานเอกอัครราชทูตแคนาดาประจำประเทศไทยทวิตข้อความ ชื่นชมผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งชาวไทยที่ออกไปใช้สิทธิ์ รวมทั้งกล่าวถึงบทบาทผู้สมัครหญิงของไทย สถานเอกอัครราชทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทย โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดีย ยินดีที่ได้เห็นคนไทยหลายล้านคนออกไปลงคะแนน และการเลือกตั้งที่เป็นไปอย่างราบรื่น พร้อมตั้งตารอผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ เมื่อวานนี้เอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยมาร์ค กูดดิ้ง ได้ทวิตข้อความแสดงความยินดีกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งชาวไทยที่ได้ไปร่วมใช้สิทธิ์ในระบอบประชาธิปไตย ชลันธรโยธาสมุทรไทย พี บี เอส รายงาน